สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ โฟกัสครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กัน แต่วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม NPC เพื่อขยายพันธุ์ NPC นะ โอเค มาเดี๋ยวผมจะอัพดูว่าเนี่ยผมได้สร้างอุปกรณ์เนี้ยผมจะให้ดูอัปเดต เนี่ยตั้งแต่ผมไปล่า netherite มาใช่ไหมครับ มันจะได้แบบ netherite มาจำนวนมากผมไม่รู้ทำไมผมก็เอาไปอบเนี่ย แล้วผมก็เริ่มได้ เออพวก netherite มาเพิ่มนิดนึงแล้วก็ไปอัปเกรดนิดหน่อยนะ โอเค ดูสิ ว้าว แล้วนี่ถ้าสงสัยนี่คืออะไรนี่ก็คือสิ่งที่ผมแบบคิดค้นนะ ก็คือแบบ ผมไม่รู้จะเรียกมันอะไรฟาร์มแบบตกปลาเวอร์ชัน Bedrock มั้งเพราะจะพอ Bedrock มาทำแบบจะว่าไม่ได้เนาะโอเค นะ ต่อไปนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะพามาอัปเดตก็คือเออผมมีมาแล้วแหละแล้วอย่างหนึ่งเดี๋ยวเห็นฟาร์มข้าวไหมครับ แบบผลผลิตดีจัดๆเลยดูดิ ดูนะ ดีแบบโอเค ก็คือวันนี้จะมาวันนี้เราจะมาทำขยายพันธุ์ เอ็น พี ซี กันเนาะเนาะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคงั้นเราจะไป Nether กันเลยไปเย่แล้วแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมได้อัปเดตอะไรบ้างนะ โอเค โอ้ยโอ้ยเออเออมันมืด มันมืดแป๊บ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 แก๊สอย่าเพิ่งเปิด แป๊บเดียวครับ ผมเปิดแสงหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ โอเค ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่ครับคือทางเชื่อม เชื่อม Nether ครับ โอเค มันจะพาเราไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ้ย เรายังไม่อยากมีเรื่องกับใครทั้งสิ้น อย่าเพิ่งไม่มี โอเค มันมีคนอยากมีเรื่อง โอเคปะโอเค เราหนีรอดมาแล้ว ไป ทางนี้จะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ โอเค เออ อันนี้ทางเชื่อมชั่วคราวนะ เดี๋ยวผมก็ปรับแต่งให้มันสวยกว่านี้เองแหละ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ นี่ครับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วนี่อย่าไปสนมันเลยผมคำนวณผิดพลาดไปนิดนึงเอง ก็คือเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้จากนั้นผมก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็มาจุดแบบตามพี่แท็กนะเพื่อพี่แท็กบอกว่าอย่าเพิ่งจุดโอเคผมมันก็ขยับไปแค่บล็อกเดียวเนาะบล็อกเดียวในเธอไม่ได้บล็อกเดียวในโลกมนุษย์โอเคก่อนแรก เราจะ เออเรามีที่ครับปะก่อนแรกก็คือเราจะถางพื้นที่ก่อนก็คือเราจะดูก่อนว่าเราทำพื้นที่เท่าไหร่ดี อืม เท่าไหร่ดีเนาะดูสิขอขอสำรวจพื้นที่ก่อน อืมเออเอาแถวแถวอ่าเจ้าแถวไหนดีนะแป๊บเดียวผมขอหาสำรวจพื้นที่ก่อน เดี๋ยวค่อยมารูทของทีเดียวมัมมัมนี่มันฝรั่ง เดี๋ยวค่อยมาดู เออโอ้โหเขาเขาเขาไงกว่า iron golem เขาเข้าหากันยังไงเนี่ย วิลเลจเจอร์เขาคุยกันได้ยังไงเนาะโกเลมเนาะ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 อย่าเผลอไปสะกิด สะกิดเท่ากับสวย เออจะทำปริบริเวณตรง เอ่อ อืม อ่ะตรงนู้นแล้วกันนะนะบนภูเขานะโอเคไม่งั้นเราจะไปเคลียร์กันโอ๊ยอย่า โอ๊ยไม่ตาย ขอบคุณพระเจ้า โอเค ทำบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ครับ ก่อนแรกเริ่มถางพื้นที่ก็ได้ เอาสักกี่เตียงอืม ไม่รู้เหมือนกันนะถ่ายไปก่อนแล้วกัน ผมก็ต้องใช้เวลาถ่ายนานนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะ โอเคนะผมก็กลับบ้านมาผมก็คิดอยู่ผมลืมอะไรนี่นี่ก็คือสิ่งที่ผมเตรียมมาหลังเบื้องหลังนะโอเค มาต่อไปนะเราจะวางน้ำกันนะโอเคมาแป๊บเดียวแป๊บแป๊บขอแหล่งน้ำก่อน ตึ๊บ โอ้ย ตรงนี้หนึ่งสองสามตึ๊บ มันก็ไม่แตกต่างกันเลยโอเคมาเราจะวางไว้ห่างกันสักห้าช่องนะโอเคห้าบล็อกกันแหละโอเคบล็อกดินมาผมกลับไปเอาดินจากที่บ้านมาผมก็ว่าแล้วมันต้องใช้แน่นอนโอเค ตึ๊บเออเพิ่มแสงสว่าง ทางนี้แหละ โอเคนะมาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แบบนี้นะครับห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นไว้ทำไมเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งไปปลูกอะไรมันมานะเราจะให้พวก วิลเลจเจอร์นะปลูกเองนะโอเคไม่งั้นมันจะไม่ทำอะไรเลยโอเค เดี๋ยวมันไม่ขยายพันธุ์เดี๋ยวมันไม่เก็บเกี่ยวผลผลิต สามสี่ห้า ประมาณนี้โอ้เคียวจะพังแล้วสินะ หืม อ่าฮะ วิลเลจเจอร์เราเอาน้อยๆพอเดี๋ยวแหลกเนาะเนาะเนาะ ถ้าแหลกเดี๋ยวผมเล่นไม่ได้ ถ้าผมมาตรงไม่พวกผมไม่ได้แหลกแต่ตลอดแต่ผมไม่ชอบไงผมไม่ชอบตอนแหลกถ้ามาตรงนี้ผมว่าแหลกแน่นอน โอเคก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็ต้องรอให้ดินมันแห้ง แข็งไป เราต้องรอให้ดินมันแห้งอีกสุดยอดตอนนี้ผมเป็นแล้วผมโหดขนาดฟาร์มไปบล็อกหนึ่งนะ ก็คือเพราะเดี๋ยวมันผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันแหลกโอเค ก็คือเนี่ยที่ผมขุดลงหนึ่งช่องเพราะว่าเราจะเอาบล็อกอาชีพคือบล็อกที่เราต้องการก็คือบล็อกที่ทำแบบให้วิลเลจเจอร์ทำฟาร์มอ่ะเนาะ โอเค แล้วเราก็จะเว้นวิธีแล้วเราจะสร้างกำแพงสูงสามชั้นจากดินนี่แหละหรือคุณจะเอาอะไรก็ได้แต่ผมขี้เกียจ อ่ะสูงสามชั้นด้วยบล็อกดินเว้นสองช่องนี้อยากไว้วางที่นอนเออหลักการผสมพันธุ์วิลเลจเจอร์เนี่ยก็คือ วิลเลจเจอร์ต้องมีอาหารแล้วถ้ามันต้องมีที่นอนอย่างน้อยสามเตียงเนื่องจาก วิลเลจเจอร์เนี่ยมันจะขยายพันธุ์เนี่ยให้ให้พอจำนวนเตียงก็คือแบบ จำนวนเตียงเต็มเมื่อไหร่ก็คือมันหยุดทันทีอะแบบหยุดผสมพันธุ์ทันทีนะโอเค เราต้องขึ้นได้นะฮะ เราพอกระโดดมาได้โอเคเราพอกระโดดมาได้นะ ต่อไปมาภารกิจต่อไปเดี๋ยวผมขอถุยดินนิดก่อนตอนนี้ดินไม่มีค่าแล้วจะได้เคลียร์ขยะสักทีถุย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  ถุยถุยถุยเอาขยะออกถุย อืม ถุย ขยะจุดละละจมน้ำ อ่ะเราจะย่อยสลายเด็กเลยแล้วกันเหล็กเหล็กเหล็กไม่ใช่เหล็ก ลิ้นพันลิ้นพันย่อยสลายได้เลยเออเฮ้ยผมครับอะไร โอ้ อะไรผมครับโอ้โห ผมจะเอาไปทำอะไร เราต้องการรถไฟจำนวนได้ติดได้ติ่งเหล็กด้วย จำนวนคันหนึ่ง เออรางรถไฟ อืมก็น่าจะพออยู่นะ พอน่าจะพอโอเค ดินยังอยู่ไหม นายอย่างงอนนะ ฉันขอยืมนายสักนิดนึงอีกนิดเดียวพอ เพิ่งนึกได้อย่าเพิ่งทิ้งดินไปโอเคนิดนิดเดียวนี่แหละ เราจะขนย้ายวีเลเจอร์กันเลย ตึ๊บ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 โอเคแบบนี้ ใช่ใช่ ไม่รู้รถไฟขนาดนี้จะพอเปล่าถ้าไม่พอผมก็ไม่รู้แล้วจะทำไงหลายชุดแน่ เราจะมาแค่สองคน แล้วปล่อยให้เขาแบบ โซเลมาคอมกันเองเนาะ featuring กันเองอะให้พวกเขา featuring กันเอง ตึ๊บต่อไป ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ บี้ วางยากยังเย็นเหลือเกิน โหอย่างเยอะคงเหลือด้วยแหละ คราฟมาเยอะจัดๆเลย ผมลืมไปมันขึ้นไม่ได้ หรือขึ้นได้ อ๋อตอนเรียนมันขึ้นไม่ได้อ่ะ ต่อ พวกผมแตกไปยังผมยังไม่รู้แต่ผมมักง่ายขอมักง่ายหน่อยแล้วกัน เราจะจองบ้านหลังไหนดีอืม เราเห็น farmer คนนี้ไม่ใช่เหรอ เอิญว่าเราจะแบบขนย้ายที่นอนกันก่อนโอเคดีก็ยังใช้ประโยชน์อยู่หลบไป เราจะเอาที่นอนมาสักสองเตียงแล้วดูซิใครจะมาหามัน โอเควิลเลเจอร์เริ่มเก็บไปแล้ว มันมีสองหมู่บ้านเลยเหรอเนี่ยสองระฆังเลยเนี่ย พ่อก็ยังอยู่แต่เราไม่ซื้อ วิลเลเจอร์น้อยน่ารักอ่ะเนาะเนาะเนาะ มาเดียร่อนตัวเรียน ภารกิจนี้เราคงได้ทำตอนกลางคืนนะมั้ง นะ ภารกิจนี้ต้องทำตอนกลางคืนแน่เลยอ่ะ ใช่เราต้องทำตอนกลางคืน โอเคเราจะรอตอนกลางคืนนะ เราได้วิลเลเจอร์คนแรกแล้วผมไม่รอตอนกลางคืนไม่มีใครมานอนตรงนั้นสักทีโอเคมีคนมานอนแล้วเราจะลากคนนี้ไปเพื่อความปลอดภัยของเขาไปก่อน เร็ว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 ก่อนแล้วเราตัวเร็วจะวิ่งมากบผม ผมสะกิดโดนวิลเลเจอร์มาเร็ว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  ชักช้า ยืดยาดจังเลย นายชักช้ามากอะเพื่อน นายเคยรีบอะไรชีวิตไหมเนี่ย ถามจริง ไปไป เออผมไม่ผมไม่มี redstone นะผมก็ต้องทำแบบนี้แหละ เดี๋ยว ไปโอ้โห ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าเพิ่งเอา โอ้ยไม่นะไม่นะไม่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 โอ้โหมันช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ เบื่อจังเลยมาทะเลาะกับวิลเลจเจอร์นี่ ต่อ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ อ่า เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย ไปไหนแล้ววะ อ้าว อ้าว ทำไมลุงหายไปแล้วอ่ะ รถไฟเราไม่ได้คืนด้วยสุดยอด ลุงหาย โอ้โห ลุงจะหนีไปดื้อๆแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย มืด มืด มืดแล้ว นอนหน่อยเถอะ มันช่างยากกินอะไรขนาดนี้ โอ้โห การล่าวิลเลจเจอร์ตัวเดียวเลยนะ ฉันขอร้องหน่อยหน่อยได้ไหม ไปแถวๆนั้นหน่อย นะ โอ้โห ไม่มีเลย เออ ไม่มีอ่ะ อ้า อะไรมันช่างยากอะไรปานชะนี้ มักง่ายหน่อยสิ อืม นี่มันยาก มันยากสำหรับผมนี่มันยากที่สุดแล้ว ผมไม่เคยทำอะไรยากขนาดนี้มา มันนี่ดิ ใครก็ได้ ไม่เอาเจ้าตัวน้อยสิ หรือจะเอาดี เอาตัวน้อยก็เอาอะ เอาคนหนึ่งได้ป่ะจะได้ไปพร้อมกัน หรือไม่เอาดี อืม ไม่ไปพร้อมกันนี่แหละ โอเค ผมจะไปผมขุดรางรถไฟแถวๆนี้ไว้ โอเค ไปโลดตัวน้อย เย่ ไป ดู เอ็น พี ซี ตัวน้อยนั่งรถ ก็ต้องคอยขยันแบบนี้แหละ ไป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  ผมไม่มีเทโบเข้าใจไหม ผมไม่มีเรสโตน ถึงมีผมก็ไม่ใช้หรอก ขี้งกขี้งก อย่ากลับมานะ อย่า อย่า อู้นี่ไงเข้ามาแล้วมาตอนไหนเนี่ย โอ้ย โอเคเขาผมรู้ไหมเขาเปลี่ยนอาชีพ ผมก็ไม่มีบันได เพื่อนไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมโอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันรู้นายวิ่งได้ มันนี่ นี่ครับ นี่ฟาร์ม เอ็น พี ซี เนี่ยแล้วเห็นไหมผมก็ค่อยเอา เออเตียงนอนนี่มาจากไหนล่ะ เออ อืม จากหมู่บ้านหมดเลย เนี่ยแล้วเขาก็จะปลูกแล้ววิลเลจเจอร์ตอนเขาโตเนี่ยเขาก็จะมาทำงานกันแล้วเขาก็จะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่วิลเลจเจอร์ตัวน้อยโอเค อีกไม่นาน iron golem ก็ตอนนี้เราผมจำได้ไหมผมเผลอตีเออผมไม่รู้นะ ก็คือผมไม่รู้ว่าผมตัดไปเปล่าว่าผมเผลอตีแบบ iron golem แล้วผมต้องไปเคลียร์กับมันด้วย เอาไปเคลียร์มันกันเถอะ แม่ ก็ได้เวลาสมควรนะครับที่จะจบคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป นี่ ต่อไปเราก็น่าจะได้แบบ เอ็น พี ซี ตัวน้อยเยอะมากขึ้นนะ ดูสินี่ เนี่ยผล ไม่นานเราก็จะได้ฟาร์ม เอ็น พี ซี นะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปไป ผมก็มีตอนนี้ก็แบบ ผมมีอะไรจะบอกก็คือ เออผมก็แบบมีเรื่องอะไรจะบอกนะก็คือ ผมปิดเทอมแล้วใช่ไหมแต่ผมแบบไปอยู่ที่บ้านใช่ไหมผมก็ไม่มี เวลาทำคลิปเนาะเพราะว่ามันเสียงดังนิดหน่อยเนาะถ้าใคร ก็เข้าใจหน่อยเนาะแต่แน่นอนโฟกัสเวิลด์พัฒนาแน่นอนนะครับ ก็ขอคลิปนี้ก็ให้แบบ กดติดตามก็กดไลค์กันเยอะๆนะ เพราะผมจะหายไปนานหน่อย และถ้าใครว่างเนี่ยก็ไปดูคลิปเก่าผมได้นะ ผมจะบันทึกไว้ที่เพจดิ้งนะ บ๊ายบาย เย่